ชัยภูมิบ้านเฮาพุ่นเล่าขานดังแดนสวรรค์หากผู้ใดได้มาเว นามเมืองผู้กล้าพญาภักดีชุมพลแล ปู่ดวงยาดีหลวงปู่หลักคำป้องปกดูแลมองพลเมืองใจดีแท้สมยาฟ้าแหลดินสม ทิวป่าสนลอนสวีวีวี
ปัญหาหลักๆของภาคเอกชนณตอนนี้นะครับมันก็คงน่าจะเป็นปัญหา เดียวกันแทบทุก ทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับปัญหาแรกก็คือปัญหาเรื่องค่าไฟแพง นะครับค่าไฟที่ปรับอัตราขึ้นอย่าง เรียกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของของ อัตราเดิมที่เคยเสียนะครับ เอ่อมันเป็นปัญหาความเดือดร้อนไม่ใช่เฉพาะผู้ประกอบการภาคเอกชนอย่างเดียวนะครับรวมถึงพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับก็ปรับด้วยไม่ใช่ว่าเป็นภาคเอกชนเป็นผู้ประกอบการค้าเป็นผู้ประกอบภาคอุตสาหกรรมค่าไฟปรับขึ้น แต่ภาคครัวเรือน ค่าไฟก็ขึ้น ขึ้น ขึ้นอย่างที่ เราเรียกว่าคำว่าน่าตกอกตกใจนะครับเพราะว่าการขึ้นค่าไฟเรื่องค่าแรง ค่าแรงจะเพิ่มในอนาคตซึ่งผม ไม่แน่ใจว่าจะเพิ่มหรือไม่เพิ่มแต่ขออนุญาตพูดเผื่อไว้ก่อนว่าท่านผู้ตรวจมาแล้วนะครับแล้วปัญหาเรื่องค่าแรงที่อนาคตที่เราวิตกกันว่าการปรับค่าแรงของของของฝ่ายการเมืองนะครับซึ่งเป็นนโยบายแทบจะทุกพรรคนะครับซึ่ง การปรับค่าแรงขึ้นของแต่ละพรรคเนี่ยมันก็จะเป็น สี่ร้อยห้าสิบ หรือ หกร้อย ในอนาคตเนี่ยนะครับทุกพรรคปรับหมดครับ โดยโดย เขาก็อ้างว่าเขาได้ศึกษามาอย่างดีแล้วนะว่าการปรับจะไม่ส่งผลกระทบกับผู้ประกอบการ ส่งผลกระทบได้แต่นิดหน่อย นะครับแต่คำว่านิดหน่อยของเขาเนี่ยเขาจะทราบว่ามันไม่ใช่เรื่องนิดหน่อยแล้วเป็นเรื่องการส่งผลกระทบที่ค่อนข้างหนักและรุนแรงนะครับเนื่องด้วยสภาพเศรษฐกิจ ของแต่ละจังหวัดมันไม่เหมือนกันสภาพความเป็นอยู่ของแต่ละจังหวัดไม่เท่ากันนะครับการปรับค่าแรงให้เท่ากันทั้งประเทศเนี่ยมันก็คงเป็นเรื่องที่ ฟังดูดีนะครับแต่ในแง่ปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ยมันส่งผลกระทบอย่างอย่าง รุนแรงอย่างมากกับผู้ประกอบการของเรานะครับ โดยเห็นค่าแรงขึ้นมานะครับสัญญากับประชาชนไว้ ถ้าเราพูดเป็นภาษาการเมืองก็คือซื้อเสียงโดยใช้เงินของผู้ประกอบการอย่างนี้เราก็ไม่ค่อย happy นักนะครับคือมันจะขึ้นไม่ขึ้นแต่ถ้ามันขึ้นจริงๆเนี่ย ผมจะแจ้งท่านท่าน เอ่อท่านผู้ตรวจท่านผู้บริหารทั้งหลายทราบเลยนะครับว่า ถ้าค่าแรงขึ้นจริงสี่ร้อยห้าสิบ อัตราการตกงานของประชาชนจะเพิ่มขึ้น แน่นอนนะครับผู้ประกอบการของเราคุยกันพวกสภาอุตสาหกรรมผมเราคุยกันเราหารือปรึกษาถึงปัญหาที่เกิดขึ้นและแนวทางที่แก้ไขทุกคนก็พูดตรงกันถ้ามันขึ้นจริงๆก็ต้องจำเป็นก็ต้องยอมรับธุรกิจมันต้องเดินแต่วิธีการที่ให้อยู่รอดได้ อันดับแรกก็ต้องลดคน ไม่กี่ค่าใช้จ่ายมันก็สูงเกินกว่าที่เราจะรับได้นะครับพูดทำงานหนึ่งคนได้ค่าจ้างสี่ร้อยห้าสิบหรือห้าร้อยหนึ่งคน แต่ต้องดูแลสมาชิกอีกสามคนลูกภรรยาครอบครัว ได้ได้เงินเพิ่มหนึ่งคนแต่อีกสามคนจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม เพราะฉะนั้นการที่ท่านผู้ตรวจมานะครับการท่านผู้ตรวจได้มา รับฟังพวกเราเนี่ยก็ถือว่าผมถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีและเป็นสิ่งที่ที่ผู้ประกอบการเนี่ยพวกเราขอบพระคุณนะครับแล้วก็ อย่างไรภาครัฐนะครับระดับท่านผู้ตรวจราชการซึ่งสามารถ ไปเสนอต่อได้กับระดับกระทรวงระดับประเทศได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นช่องทางช่องทางหนึ่งที่จะสะท้อนปัญหานะครับให้กับให้กับภาครัฐได้ทราบนี่ผมก็ใช้
ประเด็นอีกประเด็นนึงที่ผมเรียนก็คือประเด็นที่สี่ในเรื่องของต้นทุนนะครับตอนนี้เนี่ยผู้ประกอบการที่เป็นระดับ Micro เอส เอ็ม อี นะครับซึ่งส่วนใหญ่เป็นสมาชิกของการค้าของสภาอุตสาหกรรมก็จะเป็นขนาดใหญ่เลยนะครับ ของเราเนี่ยเจอปัญหาที่สุดนะครับจากสามประเด็นข้างต้นบวกกับประเด็นที่สี่ก็คือเรื่องอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นที่ผมเรียนเมื่อวาน ถึงแม้ว่ารัฐบาลจะมีตัว soft loan ออกมาก็ตามนะครับแต่ soft loan ช่วงนี้ที่ออกมาเนี่ย ของ เอส เอ็ม อี Bank ก็ดีของแบงก์อื่นๆแบงก์รัฐอื่นๆก็ดีนะครับ ก็จะแฝงไปด้วย หนึ่งจุดเจ็ดห้า ของบสย นะครับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ของบสย ซึ่ง รัฐบาลบอกว่าอยากให้ผู้ประกอบการเนี่ยเอา soft loan เนี่ยไปต่อยอดธุรกิจ แต่มีผู้ประกอบการอยู่ส่วนหนึ่ง ไม่ได้เอาไปต่อยอดธุรกิจ แต่เอาไปจ่ายดอกเบี้ยที่แพงกว่า หรือผมเรียกว่าช็อปดอกเบี้ย เอากับเอาหนี้แบงก์หนึ่งไปจ่ายหนี้แบงก์หนึ่งซึ่งจริงๆถามว่าแบงก์ทราบไหมแบงก์ก็ทราบแต่ว่าด้วยเกณฑ์ในการกู้เนี่ยแบงก์ไม่สามารถไปกำหนดให้ ลูกค้า ใช้เงินอยู่แล้วยกเว้นจะมีจะมีเกณฑ์ว่าคุณต้องเอาไปก่อสร้างแล้วก็เบิกเป็นงวดๆอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยจะมีอยู่สองกลุ่มแยกเลยก็คือหนึ่งที่ต้องการลดต้นทุน นะครับสองต่อยอดธุรกิจต่อยอดธุรกิจเนี่ยซอฟต์โลนที่ตรงประเด็นนะครับเพราะว่าเขาต้องการเอาเงินไปไปเพิ่มในรายธุรกิจของเขา ส่วนลดต้นทุนเนี่ย เขาก็ต้องใช้วิธีการที่ผมเรียน
ภาคเอกชนเราเนี่ย เราอยากได้ททท จังหวัดชัยภูมินะครับ มาลงเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทท นครราชสีมา ดูแลสองจังหวัด แต่ปรากฏว่าแต่ละปีเนี่ยงบประมาณไปลงที่ โคราชประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปลงวังน้ำเขียวไปลงปากช่องเขาใหญ่ ชัยภูมิเนี่ยพอเราบอกว่าส่งเสริมหน่อยมีหมื่นเดียวนะคะมีอยู่สองหมื่นสามหมื่นนะคะอย่างเงี้ยแต่ว่าพอโคราชเนี่ย หลายแสนเลยถ้าพูดเรื่องนี้เนี่ย
ราคาประจำปีปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามีมูลค่า เจ็ดหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทนะคะก็จะมีรายได้ต่อหัวอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพันสิบสี่ บาทนะคะก็การเรื่องโครงสร้างผลิตนะคะจะเป็นภาคเกษตร สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะภาคบริการ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภาคอุตสาหกรรม ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนการจ้างงานของจังหวัดชัยภูมิเราปี หกห้า จะอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบสี่ นะคะแบ่งเป็นภาคเกษตร สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ภาคบริการ สี่สิบหก แล้วก็ภาคอุตสาหกรรม หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะเราได้รับจัดสรรเงินในภาพรวมนะคะของงบฟังก์ชันเนี่ย แปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านนะคะอันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะส่วน หกหก นะคะในปัจจุบันนะคะในมีเงินที่โอนเข้ามาในจังหวัดของเราเนี่ย แปดพันสองร้อยห้าสิบสาม ล้านบาทนะคะซึ่งเราก็เบิกจ่ายไปแล้ว ห้าพันหกสิบเก้า ล้านบาทนะคะคิดเป็นร้อยละหกสิบเอ็ดนะคะส่วนการใช้จ่ายเราใช้จ่ายไปแล้วร้อยละเจ็ดสิบสี่นะคะยังคงเหลืออยู่ประมาณร้อยละสามสิบแปดจุดห้าแปดนะคะโดยเนื่องจากแค่มีปัญหาของเราก็ในเรื่องของงบรายจ่ายประจำนะคะเดิมเราได้ลำดับที่ดีแต่ว่าตอนนี้เรามีงบประจำรายจ่าย ประจำในงบกลางที่มาในลักษณะงบกลางรายจ่ายประจำก็มาเพิ่มประมาณสามร้อยกว่าล้านบาทนะคะซึ่งทำให้อันดับที่ของเราตกไปนะคะผลการเบิกจ่ายของเราก็จะยังไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายแต่ณปัจจุบันนี้ลำดับที่ณปัจจุบันก็กระเตื้องขึ้นมาหน่อยนะคะเออจะต่ำจากเป้าหมายประมาณร้อยละหกกว่านะคะซึ่งคาดว่าในในเดือนนี้ก็จะได้ยอดเพิ่มขึ้นปัญหา
จัดเก็บได้หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านนะครับในปีหกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับประมาณการไว้ที่ เก้าร้อยสามสิบเก้า ล้านครับจัดเก็บได้เพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านซึ่งในส่วนของปีปัจจุบันปีหกหกจนถึงเดือนพฤษภานะครับเราจัดเก็บได้นะครับปีนี้อยู่ที่ เจ็ดร้อย สี่สิบเจ็ด ล้านบาทนะครับประมาณการทั้งหมดเจ็ดร้อยหกสิบสอง ล้านบาทติดลบอยู่ สิบสี่ ล้านบาทหรือ หนึ่งจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ปัจจุบันตอนนี้นะครับเราบวกไปที่ประมาณ สี่สิบหก ล้านบาทหรือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เศษจากประมาณการนะครับในส่วนของจังหวัดชัยภูมิเมื่อเทียบกับที่รับประมาณการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เก้าร้อยสามสิบเก้า ล้านนะครับได้รับประมาณการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด ล้านหรือเพิ่มขึ้น สองร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทหรือประมาณ
ตามเพราะที่เนี่ยดูผลการดำเนินงานอะไรแบบ เอ็น พี แอล อะไรไม่มีปัญหาหมดเลย ฝั่งราชการอ่ะเขาไม่มีอยู่แล้วเขาเก็บได้แต่ทางธนาคารก็แล้วแบบเออจังหวัดนี้เขาดีเนาะดูแล้วก็ แสดงว่าเขา เสมอกันอะคือมันคือถ้าตัวเลขมันมีธนาคารไหนที่มันประหลาดประหลาดเนี่ยแสดงว่าเอ๊ะไม่ปกติแล้วแต่นี่ก็เขาก็เสมอกัน เอ็น พี แอล ค่อนข้างต่ำนะถ้าเทียบกับที่อื่นที่อื่นคือจังหวัดอื่นๆในภาคอีสานก็เลยบอกว่าเออที่เนี่ยดีแล้วค่ะก็ขอขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะ
หล่อเลี้ยงชีวีพ่อป่านสายแห่ Amazing มวลคักขบวนแห่งานเจ้าพ่อพญาแลเมืองชัยภูมิ